สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม โอ้ ขุดมันคือเก่าครับมื้อนี้ อยู่กับพ่อกอหญ้าคือเก่า พาพี่น้องมาขุดมันเล็มมัน <laughs> มันเหี่ยหลายครับ มันบ่ค่อยเกิดแปลงนี่ บ่สวยบ่สวย เดี๋ยวไปหาพ่อใหญ่ที่หลอดก่อน สวัสดีครับ
เจ้าแค่สองคนครับมานอน
โอ้ลำวนๆแท้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เช่นเคยครับ อยู่กับพ่อใหญ่ที่หลอดคือเก่าครับผมสร้างอ้วน <laughs> กำนันเหมือนเดิมครับ สีหาทหารเสือเหมือนเดิม ครับพาพี่พาน้องมาเก็บมันกู้มันคือเก่าครับ ฟ้าก็ครึมๆแล้วพี่น้องเอ้ยฝนจะตกไหม โอ้ยมันบ่งามครับผมพี่น้องแปลงนี่ หกกะหกซะ มันบ่ค่อยเกิดน้ำครับ พูนครับเพิ่นตัดลำให้อยู่ นี่แหละครับว่าสิใส่มัน นี่แล้วก็สิไปขาย สภาพมันแบบนี้ก็สิอยู่ประมาณไรละตันกว่า2 ตันนี่แหละครับ <laughs> หมองนี่มันบ่งามพี่น้องเลย หัวบ่ดกนะครับ เพราะว่าตอนปลูกน่ะ ดินมันค่อนข้างแห้งนะครับ มันก็เลยส่งผลให้ หนึ่งรากบ่หลาย หัวก็น้อย พอหัวมันหน่อยปุ๊บมันบ่ดก แล้วแถมมาตายแล้งอีกครับก็ แห้งแต่ เหลือหน่อยพี่น้องแห้งแต่ได้น้อยครับ ครับแปลงฟางผุ่นที่เฮามาปลูกนะครับ มันจะพอเดือนละงามอยู่ครับเกิด 100%เลย แต่ว่าน้ำท่วมเพพังไปหลายเติบแล้ว <laughs> อย่ามันพี่น้องภัยธรรมชาติ เลี้ยงบ่ได้ คลิปนี้สั้นๆครับ เดี๋ยวเฮ็ดเวียกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจังมาลุ้นกันว่าแปลงนี้3 ไร่นะครับ มันสิได้จักตัน สภาพหัวมันแบบนี้นะครับ กับสภาพรกๆ คลิปนี้จะจบแล้วครับ พ่อใหญ่ที่หลอด สวัสดีบ่ครับ
สวัสดีครับ
<laughs> คือหน้าเศร้าแท้เนาะ
ส่งนี่ครับส่งนี่ส่งนี่
มันแดด
แดดขนาดครับพ่อใหญ่ที่หลอดจนเครื่องจะนอก <laughs> มื้อนี้ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม นะครับ ขอให้พี่น้อง สุขหมานสุขหมานเด้อครับเด้อสวัสดีครับ